สวัสดีนะคะทุกคน สวัสดีทุกๆคนนะคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน บรรยากาศยามเช้านะคะทุกคน ก่อนออกไปทำงานเนาะ หิมะตกค่ะ ตกเมื่อคืนนี้ค่ะ โอ้ย เสียงอาจจะเปลี่ยนผิดเพี้ยนหน่อยนะคะทุกคน เพราะว่าเพิ่งจะหายป่วยค่ะทุกคน แต่เสียงยังไม่ 100% นะคะ ทักทายทุกคนตอนเช้าๆนะคะทุกคน ก่อนออกไปทำงานนะคะ เฮ้ย ดูบรรยากาศยามเช้า ดูหิมะกินรถค่ะทุกคน เนี่ย ดูรถนะคะ ดูสภาพรถเรานะคะทุกคน หิมะ ต้องมาทำความสะอาดค่ะทุกคน โอ้ยดูนะคะ เนี่ยเราต้องมาทำความสะอาดนะคะทุกคน เราจะต้องเอาที่ เขาเรียกอะไรล่ะ ที่แซะหิมะนะคะทุกคน เนี่ยมากวาดออกนะคะ เนี่ยแหละค่ะ อยู่ที่นี่ลำบากมากเลยค่ะทุกคน ลำบากมากเลยเวลาหิมะตก ดูค่ะ แล้วมันแข็งด้วยนะคะทุกคนเนี่ยต้องแซะออกเลยค่ะทุกคน เนี่ย ต้องแซะออก โอ้ย ดูบรรยากาศค่ะ สภาพตอนเช้าๆค่ะทุกคน ขี้เกียจมากเลยค่ะ แต่ทำไงได้เนาะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ